สวัสดีครับ วันนี้ได้รับแจ้งจากคุณลูกค้าครับ ให้มาดู แอร์นะครับ ตัวนี้เป็นแอร์ MITSUBISHI MR.SLIM นะครับ เนี่ยครับ อาการเขาคือ พัดลมคอยล์ร้อนนะครับทำงานปกติแต่ คอมเพรสเซอร์สตาร์ทไม่ออกนะครับ เนี่ยฮะจะได้ยินแบบนี้นะฮะตืดตืดตืดนะฮะ ตัดตืดตัดตืดตัดนะฮะ ก็อาการแบบนี้ เจอบ่อยมากครับ ก็ ส่วนใหญ่ก็คอมเพรสเซอร์นะครับ มีปัญหาสตาร์ทไม่ออกนี่แต่คิดว่าพวก capacitor อะไรนี่ไม่น่ามีปัญหานะครับแต่ก็เช็คเดี๋ยวจะลองเช็คดูก่อนนะครับ เห็นว่ามีช่างเขามาเปลี่ยนแล้วนะครับ ก็ตามลักษณะ อาการนี่ ส่วนใหญ่ที่เจอมานะครับมีปัญหาที่คอมเพรสเซอร์ครับ ครับเดี๋ยวก็จะ เปิดฝาดูนะครับ ครับเพื่อความมั่นใจนะครับตอนนี้ก็จะ ถอด cap นะครับ capacitor ครับออกมาเช็คค่าดูก่อนนะครับ แต่ตัวนี้ตัวใหม่เลยนะครับ เข้าใจว่ามันไม่ไม่น่ามีปัญหานะครับ นี่ครับจริงด้วยครับเนี่ยสามสิบไมโคร ครับได้สามสิบตรงเป๊ะเลยครับ ปิดเบรกเกอร์ยัง ครับตอนนี้ ก็ ตกลงถอด คอยล์ร้อนออกนะครับ ครับตอนนี้ได้ถอด คอยล์ร้อนนะครับ มาที่ร้านนะฮะ ตกลงก็คือ คอยคอยล์ร้อนของ ตัวนี้นะครับคอมเพรสเซอร์มีปัญหานะครับแล้วก็ คุณลูกค้ามีอีกเครื่องหนึ่งครับตัวนี้คุณลูกค้าบอกว่าคอยล์ร้อนเขาดีอยู่นะครับ แต่ว่าคอยล์เย็นเสียนะครับ ผมจะเอาคอยล์ร้อนตัวนี้นะครับ เอาไปแทนนะครับ แต่ก็คือมีปัญหา อย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่า ของ แอร์ของมิตซูเนี่ยนะครับ ตัว magnetic นะครับ magnetic ที่ว่าสั่งงาน คอมเพรสเซอร์นะครับ เขาจะแยกอยู่ เขาจะแยกมาอยู่ใน ตัว คอยล์ร้อนนะครับ แต่ ส่วนมาก ยี่ห้ออื่นนะครับ magnetic เขาจะอยู่ ที่บอร์ดนะครับภายในนะครับ วันนี้ก็เลยต้องได้มาดัดแปลงนะครับ ก็ผมจะดัดแปลง ยกเอา magnetic นะครับ เอามาใส่ตรงนี้นะครับ วันนี้ มาแกะตรงหน้าหน้าร้านเลยนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวน ของรถหน่อยนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเตรียมนะครับไปติดตั้งที่ บ้านลูกค้านะครับ วันนี้ก็จะ ทำการ แบบดัดแปลงวงจรก่อนนะครับ นี่ครับ วงจรอันนี้เป็นของ Star Air นะครับ ก็คือเขาจะ เวลาทำงานนะครับ เขาจะส่ง ไฟ ไฟเลี้ยงมาเลยนะครับเป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ นะครับ เข้ามา ที่คอยล์ร้อนเลยนะครับ ส่วนของ มิตซูนะครับเขาจะส่งมาเป็นไฟคำสั่งนะครับแล้วก็มา สั่ง รีเลย์ตัวนี้นะครับต่อ ไฟสองร้อยยี่สิบนะครับเข้าไปให้ คอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับพร้อมกับพัดลมหมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็ส่ง ไฟ สองร้อยยี่สิบมาเลยนะครับอันนี้ส่งเป็นคำสั่งนะครับ แต่ Mitsubishi นี่ เขาจะเอาไฟ สองร้อยยี่สิบมาจ่อไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะถอดตรง ขั้วต่อให้ดูนะครับ เพราะว่าทำไม มิตซูถึง เอาไฟสองร้อยยี่สิบมาจ่อไว้ตรงนี้นะครับเพราะว่า เขามีรีเลย์อยู่ข้างในนะครับ แต่ตัวนี้จะไม่มีรีเลย์นะครับ ก็เลย ส่งมาเป็นไฟสองร้อยยี่สิบเลยนะครับ ก็มันจะต่างกันตรงนี้นะครับ เวลาเราจะ เอา คอยล์ร้อนนี่ไปแทนของมิตซูนะครับ ต้องย้าย magnetic เขามาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการ ย้าย magnetic มาไว้ที่นี่นะครับ มีจิ้งจกออกไปด้วยนะครับ นี่ครับ ในส่วนของพวกฟิวส์พวกนี้นะครับ ถ้าเป็น ยี่ห้ออื่นนะครับ เขาก็จะมี เป็น ฟิวส์อยู่ภายในบอร์ดนะครับ ตัวนี้เขา ถ้าเป็นของ ของมิตซูนะครับ เขาจะมีไฟ main มาจ่อไว้ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเขาต้องการให้ มอเตอร์ตัวนี้นะครับ ได้รับไฟแบบ เต็มที่นะครับ สายอาจจะเล็กหรือว่า ไฟเวลาไฟจ่ายมันจะจ่ายไม่พอนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เขาเลยเอารีเลย์มาไว้ที่ คอยล์ร้อนนะครับ ส่วน แบรนด์อื่นๆ ส่วนมากก็จะเอารีเลย์ตัวนี้นะครับ ไปไว้ในบอร์ดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ทำงานจริงๆแล้วก็ทำงานเหมือนกันนะครับ ไม่ได้ต่างกันนะครับ แต่จุดติดตั้งมันคนละจุดกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการย้าย รีเลย์ตัวนี้นะครับ มาไว้ที่ คอยล์ร้อนนะครับของ ตัว Star Air นะครับ เพราะว่า ทางไอ้คอยคอยเย็นในยังใช้ของมิตซูอยู่ครับ มิตซูเขาจะมีคำสั่งมาตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมจะใช้วิธีการถอดออกนะครับ ตัวนี้ ไฟ สายลายออกไปตรงนี้นะครับ เมื่อแมกเนติกทำงานนะครับ ไฟเขาจะจ่ายออกมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเข้าคอมเพรสเซอร์ครับ ก็จะถอดตรงนี้นะครับ ทีนี้เป็นของเดิมครับ ไฟเขาจะจ่ายมาตรงนี้เลยครับสองร้อยยี่สิบมาตรงนี้แล้วก็ จะเอาออกมาตรงนี้นะครับเพราะว่า กรณี magnetic เขาทำงานนะครับเขาจะสั่ง สั่งให้ตรงนี้นะครับ ไฟมาเส้นนี้นะครับ ก็จะมาที่ สาย หมายเลขสองครับเขาจะสั่งมาตรงนี้แล้วก็ สั่งให้ magnetic ทำงานนะครับไฟ main อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็จะจ่ายมาตรงนี้นะครับ ส่วนของตัวนี้จะเป็น สาย สายพัดลมนะครับ ตัวนี้ผมก็จะตัดแล้วก็เชื่อมเข้าไปตรงนี้นะครับ ไปรับไฟเหมือนกันนะครับ จุดเดียวกัน เพราะว่าขาเสียบเขามี ขาเดียวนะครับ ตรงนี้ต้องเชื่อมตรงนี้นะครับ เชื่อมให้รับไฟจากที่เดียวกันนะ ก็ทำการบัดกรีครับ แล้วตอนนี้ก็ได้ย้าย terminal นะครับ จุดต่อสายเนี่ยนะครับ ก็ย้ายมา เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ฟิวส์นะครับ พอดีหาจุดต่อจุดลงไม่ได้นะครับเพราะว่า รูเขาไม่ได้ก็เลยใช้ฟิวส์แบบนี้แทนนะครับปอกฟิวส์แต่ใช้ฟิวส์ตัวเดิมนะ ฟิวส์ตัวนี้นะครับมันจะเป็นฟิวส์สำหรับ magnetic ตัวนี้นะครับ แล้วก็ อย่างสาย สายพวกนี้นะครับที่ว่า เหลือนะครับไม่ได้ต่อครับเดี๋ยวก็จะเอาเทปพันไว้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สายที่ต่อเสร็จก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปต่อหน้างานกันนะครับ ไปดูหน้างานกันเลยนะครับ ตอนนี้ ต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านนี้ก็เป็นของเดิมนะครับ เดี๋ยววันนี้จะเอา คอยตัวนี้นะครับไปติดตั้งนะครับ คือ อ่า เดิมนะครับก็คือ คอมเพรสเซอร์ตัวนี้มันนะครับมันใช้งานไม่ได้นะครับ เวลาเราจะย้ายตัวนี้ไปใส่ตรงนี้นะครับ บางทีจุดยึดอะไรมันจะไม่ตรงกันนะครับ ก็เอาง่ายๆครับก็คือ เราไม่ต้องรื้อนะครับใช้ของเดิมหมดเลย แต่ใช้ ย้าย magnetic มาใส่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูหน้างานกันนะครับ พอดีตอนนี้อยู่ใกล้ ถนนนะครับ เสียงดังนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ครับตอนนี้ได้ลงมือติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็แวคคัมทำการแวคคัมเรียบร้อยนะครับ ก็จะเราทดลองเปิดเครื่องนะครับ ว่าจะ ทำงานไม่ทำงานนะครับ วันนี้งานติดตั้งก็ลักษณะนี้นะครับ คือ วันนี้ ซ่อมด้วยนะครับ แล้วก็มาติดตั้ง ห้องใหม่ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ ตอนนี้เช็คน้ำยานะครับ น้ำยาในระบบก็มีอยู่ ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เปิดเครื่องไปแล้วครับ รอ เครื่อง ประมาณ สามนาทีนะครับ คอยล์ร้อนก็จะรีเลย์อยู่ประมาณสามนาทีนะฮะ ก็ชุด ชุดตัวนี้ชุด magnetic ตัวนี้นะครับ เป็นของ มิตซูนะครับ แต่ ตัวนี้คอยล์ร้อนจะเป็น Star Air นะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับว่า จะยังไงนะครับ แต่ตอนนี้รอสักครู่ครับ คอยล์ร้อนจะทำงานลุ้นคอยล์ร้อนจะทำงานไม่ทำงานนะครับ ชุด นี่นะครับ terminal ชุดต่อสายตัวนี้นะฮะ จะเป็นของมิตซูหมดเลยนะฮะ ย้ายมาครับ ครับตอนนี้เครื่องเริ่มทำงานแล้วนะครับ คอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับ พัดลมทำงานนะครับ วันนี้จะเป็นลูกผสมครับ เป็น Star Air กับมิตซูนะครับ อันนี้ก็คือ แอร์แบบ fixed speed นะครับ ลองดูนะครับว่าจะผ่านไม่ผ่านนะครับ ครับมาดูด้านในนะครับ คอยล์ร้อนจะเป็นมิตซูนะครับ นี่ครับ ข้างในเริ่มเย็นแล้วนะ เดี๋ยวไปดูด้านนอกนะครับ ครับมาดูด้านนอกอีกทีนะครับ ตอนนี้ pressure น้ำยาอยู่ที่ ห้าสิบนะครับ แรงดันน้ำยาอยู่ที่ห้าสิบครับ รู้สึกว่าน้ำยาจะนี่นิดหนึ่ง ความร้อน มัน รู้สึกว่าร้อน เป็นเป็นที่อยู่นะครับ ตัวนี้อาจจะต้องได้เติมน้ำยาเพิ่มนะครับ ตรงนี้เขาจะมีโอลิงอยู่นะฮะ ผมก็จะมาทดสอบมันรั่วไม่รั่วนะฮะ รู้สึกว่าถ้าเราเปิด วาล์วมาสุดนะครับมันจะรั่วออกนะ ตัวนี้นะครับต้องขันกลับไปนิดนึง ตอนนี้ pressure แรงดันน้ำยาก็ขึ้นมาแล้วนะครับประมาณหกสิบนะฮะ ข้างในน่าจะเย็นแล้วนะครับ ตอนนี้ฝนจะเริ่มจะตกนะครับตั้งเขาแล้วครับฟ้าร้องแล้วเดี๋ยวต้องเก็บของกันนะครับ งานวันนี้น่าจะผ่านนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูสักครู่นะครับ ครับตอนนี้ pressure แรงดันน้ำยาอยู่ที่ห้าสิบห้านะครับ ก็ น้อยไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะเติมเพิ่มเข้าไป ในระบบนิดนึงนะครับ วันนี้เป็น อาร์ ยี่สิบสอง ครับ น้ำยาเบอร์ อาร์ ยี่สิบสอง ครับ ครับตอนนี้น้ำเริ่มหยดแล้วฮะ น้ำหยดแล้วนะครับ นี่ฮะ ตอนนี้ก็จะเพิ่มเติมเพิ่มเข้าไปนิดนึงนะฮะ ก็ อาร์ ยี่สิบสอง เราจะ ไม่คว่ำถังนะครับ ตอนนี้เริ่มขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้จะไล่อากาศในสายนิดนึงครับ เติมเข้าไปนิดหนึ่งนะครับ ให้ได้หกสิบนะครับ โอเคนะครับ ก็น้ำยาเขาอยู่ที่หนึ่งกิโลกรัมนะครับ แต่วันนี้ไม่ได้ชั่งนะฮะ <laughs> เพราะว่า ของเดิมเขามีอยู่แล้วนะ อีกนิดหนึ่งฮะ โอเคนะครับ ตอนนี้ ก็ตอนนี้มาดู หน้าพัดลมนะครับ ก็ร้อนทั่วนะครับ ร้อนกันร้อนร้อนทั่วนะ นะครับ น้ำ น้ำ น้ำทิ้งนะครับ ท่อน้ำทิ้งไหลดีนะฮะ นะครับ ตอนนี้ด้านนอกประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็น้ำหยดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปดูว่าด้านในนะครับ วันนี้ก็งานติดตั้งเขาประมาณนี้นะครับ วันนี้เป็นงานซ่อมด้วยงานติดตั้งด้วยนะครับ งานวันนี้นะครับ เป็นงานติดตั้ง ถอดออกจากจุดนี้นะครับ เพราะว่าวันก่อน คุณลูกค้ารีบใช้นะครับ ผมก็เลยเอาแอร์ตัวใหม่มา ติดให้คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้ไป สองสามวันแล้วนะครับ แต่วันนี้ก็คือ เอาแอร์ที่ถอดจากจุดนี้นะครับ ไปใส่อีกห้องหนึ่งนะครับ เพราะว่าก็ซ่อมด้วยนะ ครับด้านในตอนนี้ก็เย็นฉ่ำดีนะครับ เครื่องทำงานปกตินะครับ ก็สำหรับงานซ่อมวันนี้นะครับ ก็ปิดงานเรียบร้อยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ